เมื่อมอสและเจียแต่งตัวย้อนยุคแจกไอศกรีม
วันนี้เราก็จะมาเป็นขุนแผนกับ
นางทองค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาในฉบับเวอร์ชั่นแจกไอติม
วันทองค่ะ
แจกไม่อั้นแจกไม่อั้น
นี่นะทุกคนมันเป็นการแจกครั้งแรกของเรานะครับ
ทำไมทีได้นะ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลย
ไอติมครับไอติมฟรีครับแจกไอติมฟรีครับ
jasmio Channel
ครับสวัสดีครับ พี่น้องท่านที่เคารพด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเราคือใครแม่นาง
ฉันคือแม่นางวันทอง
ควันดำ <laughs> ไม่ใช่แม่นางอะไร
ไม่ใช่ แม่นางวันทองสองใจ
ช่วงนี้หนังเรื่องนี้กำลังฮิตกันมากเลยนะครับผมเรื่องว่าวันทองนะครับวันนี้เราก็จะมาเป็นขุนแผนกับ
นางทองค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาในฉบับเวอร์ชั่นแจกไอติม
วันทองค่ะ
<laughs> 4.0 วันทองดูสภาพเราดิผมนี่เหมือนขุนแผนไหมครับน้องๆหล่อปะ
สุดยอด
โอเด้โอเด้โอเด้เดี๋ยววันนี้
และนี่ขุนช้างนะคะเฮ้ยทรงผมได้เหรอขุนช้าง
นี่ขุนช้างทำไมขุนช้างไม่แต่งตัวมาฮะทำไมไม่แต่งตัวมา
ชุดไม่มีไซส์
ทำไม
ชุดไม่มีไซส์อ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราสองคนนะจะเดินทางไปแจกไอติมตอนแรกอ่ะกะจะได้ถ่ายคลิปตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าคุยกับบังเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยไม่
คุยไม่รู้เรื่องเลยบางแบบ
คุยไม่รู้เรื่องนี่วันนี้ผมพามาดูรถไอติมครับทุกคนครับรถไอติมของเราที่ไปแจกในวันนี้นะครับผมบังทักทายห้องนี้สวัสดีครับนมัสเตนมัสเต
สวัสดีครับ नमस्ते
บังชื่ออะไร
ไอติม
ไม่บังอะชื่ออะไรเอบา เอยูไอสเปกเดเป็นเซอร์ไทยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยได้นะครับแน่แน่แน่นี้ได้ไหม
โอ้ได้ได้
ได้แน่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 ตักเต็มได้จิ้ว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 น้ำมัน
โอเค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 ครับ
Namaste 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 I'm sorry
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแจกไอติมกันหน้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่ามันจะปวดละหากันไหนกับวันทอง 4.0 เอ้ย <laughs> โอเคทุกคนเราพร้อมแล้วไปเลยครับผมนี่ครับครับพี่ไปเลยครับผม
ถ้วยก็ได้ครับทานง่าย
เอาถ้วยบ้างขอถ้วย นี่คร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะเดินทางไปแจกกันนะครับผมบังต่อไปนู่นเลย โก้ ทุกคนวันนี้เราจะไปแจกไอติมกันนะครับผม ไปแจกไอติมตรงไหนดีตัว
ไปในวัดค่ะ
โอ้ยทำไมรถบังมันขับยากจังวะ
รถบังตัวไปไหนหน้าวัดเหรอ
ไปข้างในวัดดีกว่า
คนเยอะวะ คนเยอะมากเลยนะคะปกตินี่ไม่ค่อยออกมากันเลยใช่ไหมตัว
ใช่ บางรถมันจะพังแล้วโอ้ยคนเยอะมากเลย นี่ครับทุกคนเราจะมาแจกไอติมเด็กๆฟรีที่วัดลาดปลาเค้านะทุกคนรถผมจะบอกว่ารถเกียร์รถบังนี่โคตรแย่ จริงรถจะพังแล้วเนี่ยรถบังอ่ะ
โคตรกระตุก
เอาไอติมเปล่าพ่อหนุ่ม
เอาครับ
เอาไหนครับ อันนี้ใช่ไหมระวังนะใครเอาอะไรบ้าง
เอานี่ใส่ช็อกโกแลต
เอานี่นะ
เอาแถวเข้าแถว ก็ช็อกโกแลต
บางทำเลยช็อกโกแลตช็อกโกแลตได้ไหม
เข้าแถว
ได้ นี่นะทุกคนมันเป็นการแจกครั้งแรกของเรานะที่เรามานี่คือตอนแรกก่อนจะได้คุยกับบังเนี่ยอุปสรรคมาเยอะมากเรากับบังเนี่ยคุยพูดกันไม่รู้เรื่องกันทุกคนตักเต็มได้จิ้ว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 
โอเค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 ครับ
เรื่อง
ใช่
เกือบไม่ได้มา
ใช่เกือบไม่ได้มานะร้อนด้วยคุยเป็นชั่วโมงเลยอ่ะนี่นะครับผม10
ร้อน
บาทนะถ้าหนึ่งลูกพี่คิด100 <laughs>
ไม่เอาสักลูกแล้วค่ะพี่
พี่เล่นนี่ เอาอะไรครับเอาอะไรครับ เอาไหมเอาไหม
เอา
พ่อหนุ่มอะไร เอาถ้วย
บ้างช็อกโกแลตล้วน
เอาอะไรนะเอาถ้วยอ่ะ เอาไปเลย
เอากล้วยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยเนี่ยทุกคนเราก็จะมาแจกกันที่นี่นะครับนานมากนะครับเราไม่ได้มาแจกนะครับผม
เอาอะไร ได้หมด
20
งั้นผมไม่เอาแล้วพี่
<laughs> เอาขนมปังเปล่าบังเอาไปเลยนั่นแหละไม่ทันละโอเคทุกคนตอนนี้คนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับตัวลองทำให้น้องไหมตัวลองมาทำไป ไอติมครับแจกไอติมฟรีทั่วทุกสารทิศไทยนะครับผมทุกคนกว่าจะได้กินก็วันพรุ่งนี้พอดีเลย สตรอเบอรี่ใช่ไหมเอาแต่สตรอเบอรี่ให้น้องเลยเอาข้าวเหนียวไหมเอาข้าวเหนียวไหม เอาซอสไหม
โอ้ยอย่าถามน้องเยอะ
น้องไม่เอาอะไรเลย
ค่ะ เอากล้วยหรือว่าเอากล้วยหรือว่าเอาถ้วยหรือว่าอ๋อขนมปังค่ะ
ขนมปังมาขนมปัง
หนูล้างมือแล้วนะคะหนูไม่เป็นโควิดค่ะ มาแล้วเอาอะไรมาลองอ่ะ ไม่เอาอะไรมาลอง ไม่มีเหรอ
ใส่เลยบางบอกว่าใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ข้าวเหนียวไหมคะ
ขอบคุณครับ
ว้าช่วยเขาหน่อย
เรียกบางวันนี้
ว้า
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้บางทำให้หน่อยมันทำไม่ได้เลย
ได้แล้ว
เขาต้องเอาใส่ข้างล่างไม่ใช่เหรอแม่ข้าวเหนียว
ใช่
แล้วแม่ใส่ข้างบน
ก็แต่เพิ่งถามว่าเขาก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ราดช็อกโกแลตไหมคะ
กินไหมครับ นี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นการวุ่นวายเพราะว่าเราทำกันไม่เป็นเลยนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะแจกวันนี้นะครับ
แต่เราก็รู้เลยนะว่า
ฉลอง1ล้าน subscriber ให้กับช่อง jasmio Channel นะครับก้าวต่อไปคือ2ล้าน sub ของพวกเรานะครับผม
หนูเอาอะไรคะ เอาวานิลา เอากล้วยเอาขวดเอากล้วย
เอากลวยพี่
เอากล้วยเล็กกล้วยใหญ่มันจะมีกล้วยนั้นด้วยนะกล้วยกรอบๆอ่ะ ว้าวน้องเอากล้วยเล็กกรอบอ่ะ
สู้ๆนะครับโอ้โห
สักพักกล้ามขึ้นเลยค่ะไม่ต้องไปฟิตเนสละ
ของน้อง ค่ะ
เจียทำไม่รอดนะคะตอนนี้คือแบบว่าล้าแขนไปหมดแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้บางทำบางนี่โคตรเซียนเลยของจริงบางทำมานานหรือยังใช่กี่ปีแล้ว
10 ปีอ๋อ10 ปี
ใช่บางสายหัวนี่ใช่กรุงเทพเขาก็จะสายอร่อยใช่ไหม รับรองว่าอร่อย 100% เลยขายดีไหมทุกวันเนี้ยดีใช่ไหม เรียบไหม เอาเต็มเอาอะไรครับผม เอาช็อกโกแลตอาจจะเอาแต่ช็อกโกแลต
อ่ะช็อกโกแลตพี่ให้
อนาคตนี่
เฮ้ย
อนาคตนี่น้องเบามากเลยนะครับ
ทำไมครับ
เบาหวานอ่ะ
โอ้
เต็มเลยนะลูก
เอาถ้วยเอาโคนหรือเอาอะไรอันนี้เอาโคนใช่เอาโคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดต่อนะครับผมไปข้างตลาด
प्यार जब रहलू नादान हो, मेरा में नहीं हमारा ध्यान हो, जाताड़ू ते जाए जान।
บางรถมันจะพังแล้ว แจกไอติมครับไอติมฟรีเอาไอติมไหมป้ามาไอติมเอา
เอาจริงไหมคะ
บางเอาถ้วยมา
रहलू कुंवार जब रहलू नादान।
รถกูเบื่อบางเลยเนี่ย ไอติมฟรีครับไอติมฟรี
สองถ้วยเร็วๆลูก
เอาสองถ้วยอีกอันนึง
ต้องเผื่อลูกชายด้วย
ไป ไอติมฟรีครับไอติมฟรียายอะไร
อ้าวยาย
ยายจะเอาอะไร
เอา
ยายอยากกินอะไร
ยายขายอะไรคะ
ขายไก่ทอดจ้ะลูก
ขายไก่ทอด
อ๋อเดี๋ยววันหลังมาซื้อ
จ้าวันหลังไม่มีมีวันหน้าลูก
อ๋อวันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมาก
ไอติมครับไอติมฟรีครับแจกไอติมฟรีครับ นะทุกคนเยอะมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่ให้จอดแล้วแต่ว่าเราน่าจะขายหมดแป๊บเดียวแล้วครับบางร้องเพลงด้วยซิงซองด้วย
ไม่มีอารมณ์ละ
ร้องเพลง
रहलू कुंवार जब राखत रहलू मन हो।
โอเคแป๊บนึงอ๋อโอเคไอติมฟรีครับไอติม
กล้วยหนึ่ง
ไอติมครับไอติมฟรีครับผม
กล้วย
เอาถ้วยค่ะ
เอาถ้วยใช่ไหมครับถ้วยสองได้ครับบางถ้วยสองโอ้ยโอ้ยโอ้ยบางหมดแล้วเหรอหมดแล้วใช่ไหม โอเค จะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับทุกคน
ช้อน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 
โอเคโอเค
ช้อนช้อน
นี่คนละถ้วยกับหลานสาว มาเลยมาเลยก็รูปรอ
รับราปราตลอสิเล ก็มีความสุขกับบังอ่ะ
บังไม่ต้องเยอะบัง
เอาไปเลยเอาเลยเยอะเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวยไหมป้า
สวยค่ะลูก สวยก็สวยหล่อก็หล่อ
ครับ หมดแล้วหมดแล้ว ไป
พวกเราชาว jasmio Channel ต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมาจนถึง1ล้าน Subscribe และขอขอบคุณที่ทุกคนยังคอยติดตาม และให้กำลังใจพวกเราอยู่เสมอมา รักนะ จุ๊บๆ
โอเคครับทุกคนครับเป็นไงกันบ้างครับกับการไปแจกไอศกรีมวันนี้นะครับผม
สุดยอดมากเลยค่ะ
เพลียเลยครับตอนนี้นะครับผมวันนี้เราก็แต่งตัวนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ใช่ค่ะ
subscribe ในช่องjasmio channel ไปถึง3ล้าน subscriber กันด้วยนะครับแล้วใครอยากให้เราไปแจกอะไรแบบนี้ครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคนครับโอเคบ้างมาเซเลบายโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงได้เจอเธอมันเหมือนกับฝัน